ดูข่าวลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
สตางค์ตอบชัดประจำวันที่ 8 สิงหาคม 2565 นะครับ มีพ่อแม่พี่น้องหลายคนนะครับที่เตรียมตัวจะลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะครับ ถามมาว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับอาสตางค์ได้รวบรวมมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน หากใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถไปถามกันได้เลยนะใน LINE ตอนนี้สตางค์มี LINE แล้วนะครับ ก็ไปเพิ่มเพื่อนกันก่อนนะครับ ด้วยการสแกน QR code หรือว่าเพิ่ม ID LINE พิมพ์ @ ตามด้วยสตางค์มีเดียเราจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับสำหรับพี่น้องคนใดนะครับที่ในกรณีไม่มีทะเบียนสมรสนะครับ แล้วก็ไม่มีบุตรเนี่ยเรียกว่าลงทะเบียนรายบุคคลเลยก็คือเดี่ยวเนี่ย ใช้แค่บัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับ ในกรณีที่ลงทะเบียนออนไลน์นะ แต่ถ้าหากว่าคุณไปลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนเนี่ยอาจจะใช้บัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะครับ ต่อมากรณีใครก็ตามที่ มีทะเบียนสมรสหรือว่ามีลูกนะครับ โดยชอบตามกฎหมายเนี่ยอันนี้จะต้องลงทะเบียนแบบรายบุคคล ก็จะต้องใช้อะไรบ้าง1นะครับสำเนาบัตรประชาชนของคุณ แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงของคุณ ในกรณีที่มีคู่สมรสนะครับ ก็มีบัตรประจำตัวประชาชนคู่สมรส แล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนคู่สมรส ในกรณีที่มีบุตรนะครับ ก็อาจจะเป็นสำเนาสูจิบัตรบุตรของคุณนะครับ หรือว่าบัตรประชาชนบุตรสำเนาบัตรประชาชนบุตร ถ้าบุตรของคุณมีบัตรประชาชนแล้วนะครับ อันนี้ก็ไปยื่นได้ที่จุดลงทะเบียนสวัสดิการนั่นเองนะครับสำหรับจุดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ไปได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดตามจังหวัดต่างๆ หรือว่าที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศ หรือจะเป็นธนาคารของรัฐนะครับ อย่างเช่นกรุงไทย ออมสิน หรือธกส.รวมถึงหน่วยงานต่างๆ ที่กำลังจะจัดขึ้นในอนาคตเดี๋ยวรอรัฐบาลประกาศนั่นเองนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ตอบชัดแล้ว ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้ หรือว่าจะไปถามในไลน์ก็ได้คำถามที่คุณอยากรู้จะไปหาคำตอบ แล้วก็มาบอกคุณแบบคลิปสั้นๆ ดูแล้วเข้าใจไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะฮะ หากคุณไม่อยากพลาดการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube โดยตรง บริการนี้ช่วยเหลือกันฟรี ไม่คิดเงินครับ
ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับจะกลับมาไลฟ์สดในวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคมเป็นต้นไป 4:30 นถึง 5:30 นและเบอร์เดิมด้วย ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถโทรมาพูดคุยได้ที่ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับ